คนไทยเป็นชาติที่นิยมดูดาวมาแต่โบราณ การมีชื่อเรียกกลุ่มดาวต่างๆเป็นภาษาไทย อย่างเช่นดาวโลงดาวกาดาวไถ ดาวว่าว ดาวลูกไก่ ดูจะเป็นหลักฐานได้อย่างดี แต่เป็นที่น่าสังเกตว่า ชาวบ้านไทยในหลายๆถิ่น มิได้ดูดาวกันอย่างละเอียด หรือจำแนกกลุ่มดาวทุกกลุ่มทุกดวงบนท้องฟ้าอย่างที่ฝรั่งทำคนไทยดูดาวเพียงบางกลุ่มที่สัมพันธ์กับวิถีชีวิตและการทำมาหากิน ดูเฉพาะดาวที่มีประโยชน์กับการทำนา การเดินเรือการเดินป่า การปล้น ที่เหลือนอกนั้น หากไม่เกี่ยวพันกับปัจจัยอื่นแล้ว เขาไม่มีแม้แต่ชื่อเรียกเฉพาะเจาะจงลงไปด้วยซ้ำ ไอ้จะมาตั้งชื่อทุกกลุ่มดาว เหมือนฝรั่งนั้นไม่ใช่วิสัยของชาวบ้านไทย เพราะวิธีคิดวิธีมอง โลกทัศน์ของเขาต่างจากฝรั่ง ฝรั่งจำแนกกลุ่มดาวไว้แปดสิบแปดกลุ่ม อาศัยเทคโนโลยีทางดาราศาสตร์ชั้นสูง ตรวจสอบเทหวัตถุบนท้องฟ้าอย่างละเอียด แต่ชาวบ้านไทยนั้นอาศัยการสังเกต ความสัมพันธ์ระหว่างดวงดาวกับธรรมชาติส่วนอื่น ดวงดาวของชาวบ้านสำหรับนายพราน จึงเอาไว้ดูเวลาที่หมูป่าออกหากิน สำหรับขโมย ก็เอาไว้ดูเวลาหมาหลับจะได้ขึ้นบ้านเจ้าทรัพย์ได้สะดวก สำหรับชาวนา ก็เอาไว้ดูว่าปีนี้ข้าวเกลือปลาหรือพืชพันธุ์ผลไม้จะอุดมสมบูรณ์หรือไม่ หรือแม้แต่ว่าปีนี้น้ำตาลโตนดจะได้ผลแค่ไหน ทั้งหมดนี้ เรียนรู้สั่งสมขึ้นเป็นความเข้าใจ เป็นที่มาของความรู้ต่างๆเหล่านี้ด้วย จะสังเกตได้ว่าดวงดาวกลุ่มหลักๆที่ชาวบ้านทั่วทุกถิ่นใช้สังเกตเวลาฤดูกาลและทิศทางยังต้องตรงกัน ได้แก่กลุ่มดาวช้างหรือดาวจระเข้ กลุ่มดาวลูกไก่หรือดาววี ดาวไก่น้อย ดาวไถ ดาวพระศุกร์ ดาวระพฤกษ์ดาวประกายพฤกษ์ดาวรุ่ง ดาวหมูสังดาวเพก ดาวแสง ดาวหมูกอง ดาวพกาย ดาวคันชั่ง และดาวว่าวดาวอีเป้าดาวเจียงดาวข่างดาวใต้ นอกจากนี้ ยังมีกลุ่มดาวที่น่าสนใจอีกกลุ่มหนึ่งคือดาวกา ดาวกาอยู่กลางกลุ่มดาวราศีมิถุน ซึ่งคนไทยแลเห็นเป็นกลุ่มดาวโลง มีดาวกาผงาดเกาะอยู่ตรงกลาง ปู่หลอดเพ็งแก้ว ชาวบ้านควนขนุนจังหวัดพัทลุงเล่าให้ฟังว่าคนรุ่นเก่ามักใช้ดาวกาทำนายถึงเหตุร้ายที่จะบังเกิด และปู่มักพูดให้ลูกหลานฟังอยู่เสมอว่า ปีไหนดาวกาขึ้นชัด ปีนั้นจะมีคนตายมาก ในการทำนายประจำปี ไม่รู้ว่าปู่ดูดาวกาในวันไหน จะเป็นสงกรานต์หรือเดือนสามออกสามค่ำ อย่างที่ชาวบ้านถิ่นอื่นคอยจับสังเกตเสียงฟ้าร้อง เพื่อดูว่าเทวดาไขประตูฟ้าทิศไหน เพื่อทำนายความสมบูรณ์ของน้ำ จะเป็นวันไหนเราไม่รู้กันเลย จำได้แต่เรื่องเล่าของดาวกาที่ปู่ในสมัยอายุรุ่นรุ่นได้เคยอยู่ร่วมกับทวดคนหนึ่งของตระกูล ซึ่งเป็นขุนโจรมีชื่อแห่งพัทลุงในสมัยรัชกาลที่หก ปู่จำได้ว่า รุ่งดอนทราย ก็จะดูดาวกาเช่นกันในเวลาออกปล้น และแม้วันนั้นดาวโจร จะสุกสว่างเพียงไหน แต่หากดาวกาโชติจรัส การปล้นที่วางแผนมาดิบดี ก็ต้องเลิกไปเหมือนกัน ในความเป็นนายโจร รุ่งดอนทราย มีสังเกตและสังหรณ์อันแม่นยำอยู่ไม่น้อย ครั้งหนึ่งหลังจากตั้งศาลเพียงตาทำพิธีก่อนปล้นผ่านไป ขณะเดินมาตามราวป่า รุ่งได้กลิ่นควันยากาแรต บุหรี่ โชยผ่าน เขาล้มเลิกการปล้นในวันนั้นฉับพลัน และซุ่มสอบสวนว่าพรรคพวกคนไหนเป็นสายให้กับนาย หรือพวกข้าราชการ เพราะสมัยนั้น ยากาแรตไม่ใช่สิ่งที่ชาวบ้านทั่วไปจะมีโอกาสได้ลิ้มรส อีกครั้งหนึ่งนั้น กลางดึกระหว่างเดินทางไปปล้น ค้างคาวบินโฉบผ่านหน้ารุ่งดอนทรายถึงกับชะงัก เห็นเป็นมลางร้าย ยุติภารกิจกลางคัน ซึ่งทำให้รอดพ้นจากนายอีกหลายคนที่มาดักซุ่มเตรียมรุมจับในคืนนั้น สำหรับชาวบ้านภาคใต้โดยทั่วไป ในวิถีทำมาหากินอื่นๆยามค่ำคืนของเขา ดวงดาวเป็นโมงยามอันสำคัญอยู่เสมอ ชาวนาภาคใต้สามารถรู้ช่วงเวลามาถึงของฤดูทำนาได้ด้วยวิธีสังเกตกลุ่มดาวบนฟากฟ้า โดยเฉพาะการสังเกตกลุ่มดาวจระเข้ เนื่องจากดาวจระเข้เป็นดาวหน้าร้อน มองเห็นชัดเจนบนท้องฟ้าทางทิศเหนือในยามหัวค่ำของฤดูร้อน การปรากฏของกลุ่มดาวจระเข้ช่วยทำให้รู้ว่า ฤดูทำนากำลังจะมาถึง ในชนบทภาคใต้นั้นการทำนาจะเริ่มตั้งแต่เดือนเจ็ดเดือนแปดเรื่อยไปถึงประมาณเดือนสิบ และจะสิ้นสุดการปักดำก็เมื่อสังเกตเห็นว่ายามใกล้รุ่งก่อนฟ้าสางของวันใด หากมองเห็นจระเข้ล่อง คือทำตัวขนานกับพื้นดินอยู่ทางเหนืออย่างกระจ่างตา นั่นหมายความว่าเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองกำลังจะมาถึง น้ำจะเจิ่งทุ่ง ปักดำต่อไปข้าวกล้าก็เสียเปล่า ถึงเวลาเลิกทำนาหยุดรอให้ข้าวทะลึ่งพ้นน้ำตั้งท้องออกรวงได้แล้ว ไม่ใช่แต่ดาวจระเข้เท่านั้น ที่ใช้เป็นหมายสำคัญสำหรับบอกจังหวะในการทำนาป้าศรีบุญแก้วเล่าว่าปู่หลอดเคยชี้ให้ลูกดูปลายไม้ทางทิศตะวันออกและบอกว่า เห็นดาวว่าวตั้งป่า ทำนาล่าแล้วซึ่งหมายถึงในประมาณเดือนสิบสองเดือนอ้ายดาวว่าวจะขึ้นมาเรียยอดไม้ให้เห็นในเวลาหัวค่ำ แสดงว่าหมดฤดูปักดำทำนาต่อก็จะล่าเกินไป ได้ผลน้อยเพราะจะแล้งเสียก่อน ดาวว่าวที่กล่าวถึงนี้ป้าศรีชี้ให้ดูปรากฏว่าเป็นคนละกลุ่มกับดาวว่าว ของภาคกลาง คือกลุ่มดาวไถ มองเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตะแคงอยู่คล้ายว่าวปักเป้า คนใต้จึงเรียกดาวว่าว พอถึงเดือนเมษายนและพฤษภาคม หน้าเก็บข้าวนวดข้าวก็จะดูเวลาด้วยดาวอีกกลุ่มหนึ่ง เรียกชื่อภาษาถิ่นว่าดาวคันชั่ง สำหรับคนทำสวนยางพาราแล้วพี่สุไลมาศท่อทิพย์เล่าว่าชาวสวนยางป่าคลอก อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ยังใช้ดาวรุ่ง บอกเวลาออกกรีดยางอยู่จนปัจจุบัน เพราะดาวรุ่งจะขึ้นทางทิศตะวันออกสุกสว่างให้เห็นแจ่มชัดตอนประมาณตีสาม เป็นเวลาพอดีเป๊ะ ที่ต้องออกไปทำงาน มิฉะนั้นหากปล่อยให้เวลาล่วงเลยไป จะกรีดยางเสร็จไม่ทันในเช้าวันนั้นในส่วนของคนทะเลภาคใต้ ดวงดาวก็มีบทบาทสำคัญเช่นกัน ป้าเฉ่ง หรือลุงสมบัติแซ่อิ๋ว แห่งบ้านหาดไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ให้ความรู้ว่าประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ซึ่งเป็นระยะที่เต่าทะเลวางไข่ คนเก็บไข่เต่าย่านหาดไม้ขาว จะคอยสังเกตกลุ่มดาวโดยเฉพาะกลุ่มดาวเต่า หากเห็นดาวเต่าบ่ายลงทางทิศตะวันตก ก็เตรียมออกเดินเต่า คือเก็บหาไข่เต่าตามหาดทรายได้ เพราะเป็นเวลาค่อนดึกที่เต่าขึ้นไข่ไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับพวกโจรลักควายทางภาคใต้นั้น ป้าศรีบุญแก้วยังจำได้ว่า ปู่หลอดเคยสอนให้ดูดาวคันชั่ง พร้อมบอกกำกับว่า บรรดานักเลงและหัวขโมยรุ่นเก่าเขาจะรู้จักดาวคันชั่ง ที่ขึ้นประจำอยู่ทางทิศใต้เป็นอย่างดีเนื่องจากทำให้รู้ทิศทางในยามกลางคืน สามารถใช้กำหนดทิศเป็นหมายในการหาเส้นทางหลบหนีได้อย่างแม่นยำ ปู่หลอดตายไปหลายปีแล้ว ความชำนาญในการดูดาวของปู่ได้รับการถ่ายทอดไปสู่ลูกและหลาน ส่วนวิชาอื่นๆได้แก่การต้มยา คาถากำบังตน คาถาขยายร่าง การคัดพันธุ์ข้าว การล่าสัตว์ ไล่เสือ ไล่ช้าง สารพัดอย่างที่ชายไทยโบราณได้ใช้ติดตัวเป็นอาวุธป้องกันตน และใช้ทำมาหากิน กระจัดกระจายไปอยู่กับลูกๆทั้งหญิงชาย เป็นเรื่องเล่าในครอบครัวต่อมาอีกหลายรุ่นคน ซึ่งเป็นเรื่องเล่าอันมีค่า เรื่องเดียวกับที่ไพร่บ้านชาวใต้ทุกครอบครัวได้เคยผ่านวิถีเหล่านั้นร่วมกันมา ทุกครอบครัวมีเรื่องเล่า มีตำนาน มีสรรพความรู้สารพัดที่จะทำให้เข้าใจชีวิต เข้าใจวัฒนธรรม เข้าใจรากเหง้า และผู้คนที่แวดล้อมอยู่รอบตัว คงน่าเสียดายนัก หากจะปล่อยให้เรื่องเล่าเหล่านั้นสูญผ่านไปกับกาลเวลา